และต่อจากนี้ไปหลายคนคงอยากดูเต็มทีเราก็ไม่อยากให้ท่านยืนขาแข็งเป็นแง่งขิงบอกว่าจะได้ดูก็ต้องได้ดูบอกมีของเด็ดก็ต้องมีของเด็ดขอเรียนเชิญคุณทยาทิพย์สุวรรณและคุณณัฐพลทีพสุวรรณค่ะ ขอเชิญค่ะ ไม่ต้องเขมวพุง ทำเป็นเขมวพุง <laughs> อ้วนก็บอกว่าอ้วน <laughs> เอาละค่ะคุณทยาแล้วก็คุณณัฐพลทีพสุวรรณนี่ก็ เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เอาไมโครโฟนมาอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะพี่ขาพี่ขาอย่าไปมือซนพี่ซนพี่คนนี้ นะคะทั้งสองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวให้คุณทยาเล่าให้ฟังให้คุณทยากับคุณณัฐพลเล่าก่อนพอเล่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะเปิดคลิปให้ดูกันค่ะเรียนเชิญคุณทยาก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอง สวัสดีมวลมหาประชาชนหัวใจรักชาติ เวทีปทุมวันและทุกๆเวทีนะคะ ก็ ไปเป็นไงมาไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างตอนเช้าเนี่ยเราไปด้วยกันเป็นภารกิจที่ไป เรียกร้องความเป็นธรรมที่สตช
ค่ะ
เสร็จภารกิจก็ประมาณช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะคะ
ค่ะ
ระหว่างนั้นเราสองคนก็กำลังจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีเพื่อนส่งเข้ามาในกลุ่มบอกว่าคุณหญิงพจมานช้อปปิ้งอยู่ที่หลุยส์วีตองเอ็มโพเรียมนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็กำลังจะใกล้บ้านแล้วเอ็มโพเรียมก็อยู่ใกล้บ้านก็เลยบอกเอ้ยเอาไงดีเราไปดูกันด้วยตาไหม
ค่ะ
ในใจตอนนั้นก็คิดว่าคือเรามาจากบรรยากาศที่เศร้าสลด สองสามวันนี้ก็เศร้าสลดกันมาตลอดแล้วก็ บรรยากาศที่ทุกคนแต่งดำที่หน้าสตชเราก็ยังอยู่ในความเศร้าเสียใจแทนครอบครัวที่สูญเสียเราก็คิดว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนหนึ่งยังไปเดินช้อปปิ้งได้อยู่อีกเหรอในขณะที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เพิ่งมีเหตุยิงกันทำร้ายกันขนาดนี้ก็เลยคุยกับพี่ตั้นว่าเข้าไปดูซิว่าใช่พจมานจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นี่มีมีภาพอยู่นะคะเพื่อนส่งภาพนี้เข้าไปแต่แต่ก็ไม่ชัดนักนะคะ
อันนี้ก็ อ่ามาดูภาพ นี่เป็นภาพหลุยร้านหลุยส์วิตตองที่เอ็มโพเรียมค่ะ
เพื่อ หลุยส์วิตตองที่เอ็มโพเรียมค่ะ
แล้วก็ที่วงกลมอยู่นั้นก็คือคุณหญิงพจมานซึ่งพอเราเห็นแค่กระบังลมเราก็รู้แล้วว่าคุณหญิงพจมานเห็นกระบังยื่นออกมาจากขอบประตูนิดนึงเห็นไหมคะเอาละอ่าต่อไปค่ะ
ใช่ แล้วก็เราก็เลยเอ๊ะใช่คุณหญิงพจมานจริงป่ะก็เลยไปดูกันด้วยตาเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปถึงปุ๊บแกก็ออกมาใช่เขาบอก
ก็ชวนสามีไป เวลาติดคุกจะได้ไปพร้อมกันค่ะ
ถูกก็จะได้ไปอยู่กับพี่ปองด้วย
อ่า <laughs> ชวนสามีไปแล้วก็ไปเอ็มโพเรียมเลย
นะคะ โดย เอ็มโพเรียมแล้วตอนนั้นเพื่อนก็บอกว่าออกจากหลุยส์วิตตองแล้วไปเข้า แอร์เมส
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอ่า
ใช่ใช่ เราก็เดินไปดูมีหรือเปล่าเขาก็บอกออกมาแล้วอีกค่ะ
ไปร้าน Hermès ต่อ Hermès บอกว่าออกไปแล้ว
ค่ะ
อ้าว
ก็ ไม่เห็นที่ Hermes
ยุ่งละสิ
เราเราเข้าไปดูแต่ไม่เห็นไม่ได้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่แต่เราไม่ไม่เห็น เราก็เลยเดินขึ้นไปคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวแถวนั้นแหละนะคะแล้วตอนหลังก็เอ๊ะอยู่สักครู่ไม่เจอแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่หรือว่ากลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับพี่ตั้นว่าก็กลับเถอะ
ค่ะ
พี่ตั้นบอกเฮ้ยเจอแล้วโทรเข้ามาคือตอนนั้นคุยโทรศัพท์กันเพราะแยกกันเดินพี่ตั้นบอกเจอแล้ว
อ๋อ คือคุณทยาไปทางหนึ่งคุณณัฐพลไปอีกทางหนึ่งไปช่วยกันดูว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช
จากร้านหลุยส์วิตตองไม่เจอแล้วไปที่
่
Hermes Hermes ก็ไม่เจอกำลังจะกลับโทรหาสามีสามีบอกเจอแล้วไปเจอที่ไหนคะ
ใช่ ค่ะ
ก็เจอที่ร้านขายเสื้อผ้านะครับอยู่อยู่ที่ชั้นสอง
อ๋อคุณณัฐพลขึ้นชั้นสองคุณทยาอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นสอง ใช่
อ่าไปเจอที่ร้านอะไรคะ
ผมจำชื่อร้านไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นเสื้อผ้า ผู้สูงอายุหน่อย ขอโทษนะครับเป็นความจริง
<laughs> เป็นความจริงจ้ะ
ก็ทีแรกผมผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเดินมองอยู่ ก็ไม่เห็นมีคนเดินซึ่งแปลกมากวันนี้ไม่มีคนเดินช้อปปิ้งเลย
ค่ะ ค่ะ
พอดีเห็น ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็มี หูฟังห้อยลงมาผมก็คิดว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเป็นรปภนะครับแต่งชุดธรรมดาพอหันมองไปอีกทางหนึ่งก็มีรปภอีกคนหนึ่งใส่หูฟังเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ โทรบอกอีฟบอกว่าฉันเจอแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่ร้านไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็มองเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้านี้ ก็เห็นผู้หญิงอยู่ สามสี่ คนผมต้องเรียนตรงๆว่าผมจำไม่ได้ นะครับผมจำไม่ได้เพราะว่าใส่แว่นตาดำแล้วก็
ค่ะ
มัดผมนะครับกระบังก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็พอดีอีฟเขาเดินมา อีฟเขาเดินมาก็ผมก็ รออยู่หน้าร้าน นะครับเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากร้าน นะครับแล้วก็ ลงบันไดเลื่อน
ค่ะ
ในหนึ่งหนึ่งนาทีนั้นน่ะหนึ่งวิสิบวินาทีนั้นน่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเป่านกหวีดหรือไม่เป่านกหวีดเนี่ย ผมคิดถึง ผลบวกและผลลบ
อืม
กับการที่จะเป่านกหวีด ใส่คุณหญิงพจมาน
อืม
นะครับเพราะผมทราบว่า มีทั้ง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
ได้ตามมาอืม
รุนแรงนะครับ แต่เหตุผลที่ผมตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณหญิงพจมานเนี่ย เป็นหนึ่งคนและผมคิดว่าอาจจะเป็นคนเดียว ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการใช้อาวุธสงครามทำให้มีเด็กเยาวชนเสียชีวิตเนี่ย
มีกองทัพเสื้อแดงที่ฮึกเหิม
สามารถทำให้คุณทักษิณเนี่ยหยุดได้
หรือเดินหน้าต่อไปได้อ่า
ผมคิดอย่างนั้น ใช่ผมคิดอย่างนั้นผมคิดว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยมี
พลังขับเคลื่อนอ่า
พลังพอ ใช่แล้วคุณหญิงเป็นคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการของรัฐบาลนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ทราบถึงการเคลื่อนไหวของนปช
ค่ะ
แล้วก็ทราบถึงการเคลื่อนไหวของของรัฐบาลทั้งหมดว่ากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า ต้องเป่านกหวีด ทั้งทั้งจริงๆแล้วตอนนั้น
ค่ะ
เราก็เป็นแกนนำถูกไหมครับถ้าทำอย่างนี้มันก็
ค่ะ เสียหาย
อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
แต่เหมาะสมครับเพราะว่า
ค่ะ
เราส่งสัญญาณให้คุณหญิงส่งต่อไปถึงคุณทักษิณว่า ตอนนี้ คนในประเทศไทยรับไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และเราอารยะขัดขืนอย่างมีอารยะก็คือตอนนั้นคุณหญิงกำลังเดินลงบันไดเลื่อนไป
ใช่ ครับก็เดินลงบันไดเลื่อนแล้วก็พอผมเห็นผมก็เริ่มเริ่มเป่าแล้ว
ค่ะ อ๋อคุณณัฐพลเริ่มเป่าแล้ว
ครับเริ่มเป่า
ตอนนี้ก็คุณณัฐพลก็ยืนอยู่บนชั้นสองอยู่แล้วเห็นคุณ
ครับพอตัดสินใจได้พอตัดสินใจปั๊บก็เป่าเลย
เห็นคุณหญิงกำลังลงบันไดไป
นี่ ครับ
ค่ะ
ก็คุณหญิงนะครับผมอยู่ข้างบนอีฟก็เดินเดินไปข้างหน้า
ที่ที่ลูกศรชี้นั่นคือคุณหญิง
ครับครับ
ที่มัดผมและใส่แว่นแต่แปลกนะปกติเขาจะปล่อยผมนะเขาจะเนียบมากใช่มัดผมนี่ไม่ค่อยเห็นนะคะคุณณัฐพลคือคนผู้ชายใส่เสื้อดำถูกไหมคะ
ผมถึงจำไม่ได้ผมถึงจำไม่ได้ ใช่ครับแล้วก็มีเขามีการ์ดใส่ชุดสีขาวเสื้อเสื้อขาวครับ
ที่ที่อยู่ที่อยู่ปลายบันไดนั่นใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะก็คือคุณหญิงลงไปบันไดแล้วกำลังจะเลี้ยวซ้าย
ใช่
คุณณัฐพลเริ่มเป่า
ครับก็เริ่มเป่าตรงนั้นเลยครับ
เป่าดังไหมคะสุดแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูดัง
ค่ะเอาละไปดูคลิปกันค่ะ
ดังพอสมควร
ขอคลิปเลยค่ะ รอเรือเลย โอ้โห คุณหญิงวิ่งเลยคุณหญิงวิ่งเลย คุณหญิงวิ่งเลยอ่ะ โอ้โหหันมาโอ้ย
โดนรปภปัดกล้องตก หยิบขึ้นมาใหม่
แฮ่ หมวกขาวคือคุณพยา
อันนี้เขา
คุณหญิงขึ้นรถเลย
เขาพ่นพ่นแตรใส่
นี่เป่าต่อมีคนคว้างหมวกใส่ คว้างหมวกใส่
มีคนขว้างหมวกใส่คุณทยาตอนนั้นคุณทยาขึ้นไปชั้นสองด้วย
อยู่ตลอดค่ะ ก็อยู่ตั้งแต่หมวกสี
อ๋อ อ๋อคือ
พอเจอปุ๊บพอเจอก็เรียก
ขาวที่ ใช่
คือพอเจอก็
เรียกกันมา
เจอ
เรียกขึ้นมาก็ขึ้นไปขึ้นไปก็ตัดสินใจว่าเอาละเราจะต้องอารยะขัดขืนบอกกับคุณหญิงพจมาน
เจอก็เรียกใช่ ใช่ การ์ดก็เข้ามาเลยมามาบล็อกเราอย่างนี้บอกทำอะไรหยุดทำหยุดทำเราก็บอก
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่มีอาวุธเรามีแต่นกหวีดอันเนี้ยอันเดียวแล้วก็เป่าใส่ใส่การ์ดแล้วก็เป่ามาตลอดที่เป็นเสียงเนี่ยค่ะก็บอกว่านี่คืออารยะขัดขืนไม่มีอาวุธ
อืม ค่ะ ไปกันสองคนสามีภรรยาเองเหรอคะ
ใช่แล้วก็มีมี
ก็มีคนติดตามอยู่
มีคน
คน
สองคน
ติดตามอีกคนหนึ่งที่ที่ถ่ายให้
ติดตาม ใช่ ใช่
ก็คือไปกันสามคนเองตัดสินใจที่จะทำเรื่องพวกนี้แล้วไม่กลัวกาดไม่กลัวผู้ติดตามเหรอคะ
มีครับผมมีผู้ติดตามอีกอีกสองคน
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าของเขาก็มีมากกว่าแต่
เขาเยอะกว่าเพราะดูแล้วเขาเยอะกว่า
ก็ไม่กลัวครับมาถึงตรงนี้ไม่กลัวอะไรแล้วครับ
แต่แต่ แต่เห็นเลยนะคะ เห็นเลยว่าคุณหญิงพจมานวิ่งอ่ะ คือไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะวิ่งหนีนกหวีดอ่ะ
คือ แต่เมื่อเมื่อกี้ภาพจับไม่ทันระหว่างที่เราเป่าเนี่ยต้องลงบันไดสองชั้นอุดหูเลยอุดหูไปตลอดทาง
คุณหญิงเอามืออุดหูเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
คือเรากำลังจะส่งสัญญาณให้คุณหญิงรู้ว่าถ้ายังไม่หยุดการกระทำแบบนี้เขาจะเดินอยู่บนท้องถนนในกรุงเทพในที่ไหนๆในประเทศไทยไม่ได้เขาจะต้องโดนนกหวีดและถ้าแกนนำทำให้เป็นตัวอย่างเชื่อว่าต่อไปคุณหญิงเดินที่ไหนทุกคนเป่าเหมือนกันหมดแน่นอน
ทุกคนเป่ามันจะหมดแน่นอน อันนี้เป็นตัวอย่าง เราจะไม่ทำร้ายใคร ไม่บริพาท ไม่พลุสวาจา เราเพียงแต่ยืนนิ่งๆ เราก็เป่านกหวีดใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเรารับคุณไม่ได้อีกต่อไป ประเทศของเราไม่ต้องการการแบ่งแยก และไม่ต้องการการแตกแยก เราต้องการความสมัครสมานสามัคคี การเมืองคิดต่างได้ แต่ไม่ต้องมาประหัตประหารฆ่ากันหรือเผาบ้านเผาเมือง นี่ก็เป็นคลิปนะคะ พอหลังจากจากที่เขาเขวี้ยงหมวกมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ
ก็เคลี้ยงหมวกกลับไปให้เขาค่ะ
เขวี้ยงหมวกกลับอืม
ใช่ก็แต่ก็ ก็สูงอายุเขาก็รีบบอกเลยว่าอย่าทำอะไรผู้สูงอายุนะเราก็เลยบอกว่าไม่ทำอะไรหรอกแต่ถ้าอยากจะไปก็ไปเป็นขี้ข้าทักษิณต่อไป
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยบอกเขาแบบนั้น
เหรอคะ
ใช่แล้วพอดีคนที่อยู่แถวนั้นนี่ก็มาปรบมือให้กำลังใจเต็มไปหมดเลยออกมากันจากจากข้างนอกเต็มไปหมดแต่เขาอาจจะไม่ได้มีนกหวีดอยู่ตอนนั้นแต่ทุกคนมาบอกขอบคุณมากขอบคุณมากแล้ว
ใช่ เหรอ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจออีกทำอีกนะคะ
เหรอคะโอ้โห
ก็คือหวังหวังว่า
ได้ยินว่า ค่ะ
สัญญาณตรงนี้นะครับคุณหญิงพจมานจะเอาไปบอกคุณทักษิณแล้วทำให้คุณทักษิณหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดบอกเป็นอีกวิธีหนึ่งทำให้คุณทักษิณโกรธมากขึ้นเนี่ยแน่นอนความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นก็หวังว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยคงจะเอา
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณที่ดีๆจากพวกเราเนี่ยไปบอกคุณทักษิณและทำให้คุณทักษิณหยุด
ค่ะได้ ทิพย์สุวรรณนะคะสำหรับคลิปเด็ดๆนะคะความใจกล้าของสามีภรรยาคู่นี้แล้วกล้าด้วยสติด้วยความคิดด้วยไม่ใช่ผลีผลามทำด้วยอารมณ์คือเป็นการทำด้วยการใช้สติยั้งคิดแล้วทบทวนแล้วรอบคอบแล้วมีเหตุและมีผลในการที่ทำสิ่งนี้ลงไปเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคมว่าเราไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้ความรุนแรงเราใช้อารยะขัดขืนนี่แหละค่ะนกหวีดกรีดหัวใจอย่างที่คุณทยาบอกคุณหญิงพจมานเอามืออุดหูแล้ววิ่งหนีอ่ะเมื่อกี้เห็นวิ่งเลยนะคะ
ใช่เชื่อเชื่อมั่นว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เขาต้องคิดแล้วว่าเขาจะอยู่ในประเทศไทยได้อย่างไรเราไม่ใช้ความรุนแรงแต่นี่คือการกดดันทางสังคมถ้าพี่น้องเจอใครที่ยังคิดว่ารับใช้ระบอบทักษิณอยู่อย่าไปใช้ความรุนแรงมีแค่นกหวีดอันเดียวกดดันไปเขาอยู่ไม่ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเรียนเชิญคุณณัฐพลสรุปสำหรับคืนวันนี้ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ ถึงเวลาที่เราต้องออกมายืนเพื่อประเทศของเรานะครับไม่ต้องกลัวอะไรครับเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เราชนะแน่นอนครับ
ค่ะขอบพระคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐพลค่ะแกนนำกปปสและคุณทยาทีพสุวรรณค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปา
คลิปเด็ดไหมคะคุณหญิงวิ่งซะโอ้โหเห็นแล้วแบบใจกล้าเหลือเกินกล้าหาญจริงๆ